ก่อน
สวัสดีค่ะ
จะโชว์มายากลนะคะ อ่ะแต่แต่ด้วยค่ะ หายไปไหน มายากล โอ้ยอยู่ไหนคะ
เอาอยู่นี่เอง
เอาอยู่นี่เอง โอ้ย เฮ้ย แต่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  อยากโชว์มายากลอ่ะแต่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  เอาพี่บีอย่าพึ่งสิเขากำลังโชว์มายากลอยู่
อ่ะไปโชว์ไป อีอย่าบีเดี๋ยวจ้า โอ้
โอ้
หายไปเลย
โอ้ โอ้ยมายากลขำ
หายไปเลย
โอ้ย นี่ไง ฮะ
อยู่ไหน
เฮ้
หายไปแล้ว
โอ เค อยู่นี่เองฮะ โอ้อุ้ยตาย
หาย
หายโอ้โห ขอบคุณค่ะคุณผู้ชมด้วยโค้งด้วยค่ะขอบคุณ ตบมือนะไหว้ด้วยค่ะไหว้ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยค่ะ หาย โอ้โหเก่งมาก เก่งค่ะหาย
หาย โอ้โห
มีโชว์มายากลน่ะเช้านี้ นี่ไง
หายไปเลย
จบยังคะโชว์นี้จบยังคะ จบยังคะ จบ
จบเลยหายไปเลย
เลยขอบคุณค่ะด้วยไหว้ด้วยค่ะไหว้ขอบคุณไหว้ขอบคุณนี่ขอบคุณก่อน
เอาไว้ขอบคุณค่ะ พูดกัน
เอาค่ะ ตื่นเต้นไหมคะโชว์นี้ตื่นเต้นไหมคะ บ๊ายบายบ๊ายบาย ถามคุณผู้ชมซิสนุกไหม เอ้าถามเขาสิไม่ใช่ตอบเอง
หายไปเลยอยู่ไหนแล้วคะ บอหาเลย จะมาหาตรงนี้
ไม่นั่นนั่นนมค่ะนั่นนมเขาค่ะไม่ใช่บอลค่ะ ยิ้มหวานหน่อยค่ะ กระเป๋าจะไปไหนคะ เอาจะไปไหนล่ะเอาไปไหน คุณจะสะพายกระเป๋าไปไหนคะ ไปไหนอ่ะ